สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็ในส่วนของ PANASONIC SERVO Motor นะครับ ก็จะมีคำถามจากทางบ้านเข้ามา ในส่วนของการย้ายพารามิเตอร์จากตัวเก่ามาตัวใหม่ แล้วยังใช้งานไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำว่า ขั้นตอนต่อไปครับหลังจากที่ย้ายเสร็จแล้วมันยังใช้งานไม่ได้ เราควรจะไปเช็คตรงไหนยังไงนะครับ ผมสันนิษฐานว่าอาจจะผิดที่ตัว I/O ของมันนะครับ ก็คือตัว 50 pin ตรงนี้นะครับ ที่ต่อเข้ากับไดร์ของ servo นะครับ ก็อาจจะมีความผิดพลาดของสายหลุดสายหลวม หรือว่าตัวเก่ายังไม่ได้ย้ายมาตัวใหม่ หรือว่า pin ที่เซตไว้มันไม่ตรงกัน วิธีการเช็คนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาเช็คโดยผมจำลองสวิตช์มาให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีหน้าจอโปรแกรมของตัว PANASONIC นะครับที่เอาไว้โหลดโปรแกรมไว้ setup นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วไปใช้งานได้นะครับ ที่พอผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ อยากให้ทุกท่านเช็คนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยสัญญาณ Servo On นะครับต้องเข้า ครับ นี่ผมโยกสวิตช์นะครับ ก็จะเห็นว่าไฟติดนะ ที่หน้าจอในโปรแกรมเองมันก็จะขึ้นสัญญาณ Servo On ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งแน่ๆทุกครับทุกๆ servo มีเหมือนกัน 2 สัญญาณก็คือ Servo On กับ Alarm Clear ครับสองปุ่มนี้ครับถ้าท่านดูที่หน้าจอท่านก็จะเห็นว่า Alarm Clear ก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ทีนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ทุกท่านไปลองดูนะครับ หลังจากที่เช็คสัญญาณแล้วเนาะสัญญาณที่ท่านเคยใช้ ไม่ว่าจะไป wiring ไปที่ปุ่มบนตู้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ว่าลองกดแล้วมันสัญญาณมันเข้าไหมนะครับ ถ้ามันเข้านะครับหรือว่าจะสั่งงานจาก PLC ก็แล้วแต่นะ ถ้ามันเข้าตัว servo ตัวไดมันต้องรับรู้สัญญาณด้วยนะครับ อันนี้คืออย่างแรกเนาะเข้าที่สัญญาณแรก อันที่2นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ point table นะครับที่อยู่ในตัว PANASONIC เนี่ยหรือว่าในเราเรียกตรงนี้ว่า pin assign นะครับ pin assign เนี่ยถ้าเราก๊อปแบบปกติย้ายพารามิเตอร์แบบปกติมาเนี่ยตัว pin assign อาจจะไม่ถูกย้ายไปด้วยนะครับต้องระวังนะครับก็ให้มาดูก่อนว่า pin assign เดิม ตัวนี้กับตัวเก่าตรงกันหรือยังนะครับก็สามารถดูตรงนี้ได้นะครับ ท่านสามารถที่จะเข้ามาดู ขาหลักๆก็คือ servo on ก่อนนะครับขาที่ 29ท่านก็เข้าไปดูว่าตรงกันไหม ถ้า default มาจากโรงงานมันจะตรงกันนะครับแต่ว่าบางทีผู้ผลิตเครื่องก็อาจจะมีการเปลี่ยนขาเปลี่ยน pin assign ใหม่ ท่านลองดูก่อน ลองเช็คตรงนี้ก่อนว่ามันเปลี่ยนตามไปหรือเปล่า ถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนก็มาเปลี่ยนให้ตรงกันระหว่าง 2 ตัวนะครับ วิธีการง่ายๆคือท่านเข้ามาในตัวเก่าก่อน แล้วท่านก็แคปหน้าในไว้นะครับ แล้วก็เซฟไว้เป็นรูป เสร็จแล้วก็มาเปิดตัวใหม่ แล้วก็เลือกให้ตรงกัน ง่ายๆ แค่นี้เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มันอาจจะเป็นไปได้นะ แต่ว่าเคยอธิบายไปแล้วนะครับ ก็ในส่วนของพารามิเตอร์นะครับเวลาที่ท่าน list ตัวได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ท่านจะเปลี่ยนพารามิเตอร์มัน สมมุติว่าท่านอยากจะเปลี่ยนพารามิเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวไหนก็ได้นะ เอาที่เป็นสีขาวแบบนี้แล้วกันนะครับ ถ้าสีขาวเนี่ย เวลาท่านจะเปลี่ยนท่านกด 14 แล้วหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็พอ 14 ก็คิดว่ามันเปลี่ยนแล้วนะครับ ท่านกดลง สิ่งที่ท่านเห็นคืออะไรครับ พารามิเตอร์มันกลับมาไปที่ 13 เหมือนเดิมเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีนะ นี่ 13 อยู่นะ ผมกด 14 แล้วผมไม่ได้กด enter ผมลืมกด enter ผมกดลง เลื่อนไปจะเปลี่ยนตัวอื่นต่อครับ พารามิเตอร์ตัวนั้นจะกลับมา 14 วิธีที่ถูกต้องก็คือกด 14 แล้วกด enter ครับ มันจะ save ลงไปนะครับพอท่านกดลงปุ๊บมันยังจำเป็น 14 อยู่ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้ท่านแก้ไขพารามิเตอร์แล้วมันไม่เปลี่ยนนะครับ อย่าลืมว่าทุกครั้งที่แก้ไขเสร็จแล้ว อย่าลืมกด EEPROM ตรงนี้นะครับ EEP ตรงนี้นะครับพอกดเข้าไปมันก็จะ save พารามิเตอร์ทุกอย่างที่เรา setup ไว้ลงไปในตัวไดร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าพารามิเตอร์มีแถบสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ท่านจะต้องปิดและเปิดไฟใหม่ มันถึงจะใช้งานได้ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียดีๆนะครับ ไปลองแก้ไขสำหรับ servo ที่เปลี่ยนจากตัวเก่ามาเป็นตัวใหม่ครับแล้วมันใช้งานไม่ได้ก็ลองไปเช็คดูตามนี้นะครับว่ามันเป็นไปตามตัวเก่าหรือยัง ถ้ายังนะครับก็ทำให้มันเหมือนกัน ผมมั่นใจว่าย้ายจากตัวเก่ามาตัวใหม่ ไม่ใช่เรื่องยากครับ ทุกท่านทำได้ ลองดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ